ทุกชนิดในโลกใบนี้ ไม่ว่าจะปูนกาหน้าผากและเรียกมันว่า เชื้อโรค เชื้อรา เห็นไหม มันจะมีขนาดเล็กแค่ไหนเพียงไหนก็ตามที มันเกิดมาพร้อมกับโลก ใบนี้ มันมาจากโครงสร้างอันนี้ครับท่าน รู้จักชอนไหมฮะ CHON นะ CHON อ่านเต็มๆว่าชอน นะแยกองค์ประกอบมันมา H ก็คือไฮโดรเจน O ก็คือออกซิเจน C คือคาร์บอน ลุงรู้สามธาตุนี้ลุงก็ตีแตกหมดแหละ จริง ส่วนไนโตรเจน ก็คือก๊าซนั่นเองครับท่านเอ๋ยเห็นไหมฮะ สิ่งที่มีชีวิตทุกชนิดมันมาจากก๊าซ ก๊าซคืออากาศได้ไหมครับ ได้ และอากาศมาจากไหน เห็นไหม ไอ้ตรงนี้แหละครับนักวิทยาศาสตร์ทั้งโลก ตั้งแต่รุ่นในรุ่นแม่ก็ตามทีเอารุ่นตั้งแต่กาลิเลโอก็ได้วะ ที่บอกว่าบิดา วิทยาศาสตร์ เขาให้ชื่อเป็นบิดา นะ คนที่สองคือนิวตัน นะกี่ศตวรรษมาแล้วที่ว่าเนี่ย คนที่สามคือไอน์สไตน์ นะเขายกย่องจังสามคนเนี่ยครับ อื่นๆอีกแล้วนับไม่ถ้วนอีก ใช่ไหมครับ รู้ไหมองค์ประกอบในตัวเขานั่นน่ะ พืชทุกต้นสัตว์ทุกตัว มีไฮโดรเจน มีคาร์บอน มีออกซิเจน และมีไนโตรเจนหมด ก็คือก๊าซนั่นแหละพี่ ลองตั้งคำถามกลับสิครับ ท่านที่อยู่หน้าจอที่เคารพครับ วิทยาศาสตร์มันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน ถาม ตั้งคำถามกลับไปสิว่า ไอ้ที่พวกเธอว่าไฮโดรเจนนั่นน่ะ มันเกิดมาจากไหน หาตัวเกิดตัวนั้นสิเอา ไอ้คาร์บอนที่พวกเธอว่าเนี่ย มันมาจากไหน แหล่งมันจริงๆเนี่ย แล้วก็ออกซิเจนที่พวกเธอว่านั่นน่ะ มันมาจากไหน รับรองเลย ไม่มีทางตอบได้สัก เอาสักคนก็ได้วะ ไม่มีท่านใดตอบได้สักทักท่านกันแล้วกันเชื่อเป็นเช่นนั้นนะครับ